คุณค่ากับการรับชมค่ะ คุณค่ากับการรับชมค่ะค่ะนะคะ ก็นี่แหละนะคะ มีชาวบ้านค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะนะคะ ก็จะหาได้จากการค่ะนะคะ บอกว่าไปลวกก่อนก็ไม่ลวกค่ะนะคะ กินสดเลยค่ะนะคะ แต่นี่คือดอกข่านะคะ ดอกข่าจ้า แล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะ ไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะ กับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะ กับการรับประทานอาหารนะคะ ของลูกชายค่ะนะคะ คือหมูทอดสมุนไพรค่ะนะคะสามเกลอค่ะ ใบมะกรูดกะเพราตะไคร้ค่ะนะคะ แล้วก็นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะ โรยหน้านะคะ ปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะ ก็หมูทอดคุณค่ากับการรับชมค่ะ ของลูกชายค่ะนะคะ คือหมูทอดสมุนไพรค่ะนะคะสามเกลอค่ะ ใบมะกรูดกะเพราบ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะ กับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่โปรดของท่านทั้งสองค่ะ ก็เลยว่าอ้าวนะคะทำไปค่ะนะคะ เราก็ได้กินด้วยอาทานแบบแกงเลียง แกงแบบนี้ละค่ะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่คุณค่ากับการรับชมค่ะบอกว่าขาดอะไร ขาดอะไร <laughs> เออลืมเติมค่ะนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ไปจ้านะคะ นี่ก็ทั่วไป แต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบอร่อยมากค่ะ แกงรวมหรือแกงเลียงเนาะนะคะ พื้นบ้านของเราค่ะนะคะ นัวมากอร่อยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารโปรดก็เป็นน้ำพริกถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านทั่วไป แต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบาตะไคร้ค่ะนะคะ แล้วก็นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะ โรยหน้านะคะ ปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะ ก็หมูทอดวันหยุดนะคะ ของครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากัน ขออ่านบอกว่าขาดอะไร ขาดอะไร <laughs> เออลืมเติมค่ะนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ไปจ้านะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทนี้แหละค่ะนะ ถูกอกถูกใจค่ะนะคะ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็จะชอบทานแบบอาหารแบบหาได้เองจากธรรมชาติโปรดของท่านทั้งสองค่ะ ก็เลยว่าอ้าวนะคะทำไปค่ะนะคะ เราก็ได้กินด้วย อ่านค่ะนะคะ บอกว่าไปลวกก่อนก็ไม่ลวกค่ะนะคะ กินสดเลยค่ะนะคะ แต่นี่คือดอกข่านะคะ ดอกข่าจ้า แล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะ ไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะ กับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะ กับการรับประทานอาหารนะคะ วันหยุดนะคะ ของครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากัน ขอบทานแบบแกงเลียง แกงแบบนี้นะคะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ทานแบบแกงเลียง แกงแบบนี้นะคะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านตะไคร้ค่ะนะคะ แล้วก็ นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะ โรยหน้านะคะ ปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะ ก็หมูทานแบบแกงเลียง แกงแบบนี้นะคะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ทานแบบแกงเลียง แกงแบบนี้นะคะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านโปรดของท่านทั้งสองค่ะ ก็เลยว่าอ้าว นะคะทำไปค่ะนะคะ เราก็ได้กินด้วย โปรดของท่านทั้งสองค่ะ ก็เลยว่าอ้าว นะคะทำไปค่ะนะคะ เราก็ได้กินด้วย อ่านค่ะนะคะ บอกว่าไปลวกก่อนก็ไม่ลวกค่ะนะคะ กินสดเลยค่ะนะคะ แต่นี่คือดอกข่านะคะ ดอกข่าจ้าก็เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านค่ะนะคะ ก็นี่แหละนะคะ มีชาวบ้านค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะนะคะ ก็จะหาได้จากการบ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะ กับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านโปรดของท่านทั้งสองค่ะ ก็เลยว่าอ้าว นะคะทำไปค่ะนะคะ เราก็ได้กินด้วย บ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะ กับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ไปช้อนมาค่ะ ก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อย มีกุ้งฝอยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายค่ะ ชอบคุณค่ะกับการรับชมค่ะ คุณค่ะกับการรับชมค่ะตะไคร้ค่ะนะคะ แล้วก็ นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะโรยหน้านะคะปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะก็หมูทอดบ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะกับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะนะคะก็จะเป็นอาหารประเภทนี้แหละค่ะนะถูกอกถูกใจค่ะนะคะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็จะชอบทานแบบอาหารแบบหาได้เองจากธรรมชาติอร่อยมากค่ะแกงรวมหรือแกงเรียงเนาะนะคะพื้นบ้านของเราค่ะนะคะนัวมากอร่อยมากค่ะนี่ก็จะเป็นอาหารโปรดตะไคร้ค่ะนะคะแล้วก็ นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะโรยหน้านะคะปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะก็หมูโถตะไคร้ค่ะนะคะแล้วก็ นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะโรยหน้านะคะปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะก็หมูทอดทั่วไปแต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบัดค่ะนะคะก็นี่แหละนะคะมีชาวบ้านค่ะนะคะในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะนะคะก็จะหาได้จากการทอดทั่วไปแต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบ้าแล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะกับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะกับการรับประทานอาหารนะคะค่ะนะคะก็นี่แหละนะคะมีชาวบ้านค่ะนะคะในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะนะคะก็จะหาได้จากการวันหยุดนะคะของครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากันขอทอดทั่วไปแต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พออร่อยมากค่ะแกงรวมหรือแกงเรียงเนาะนะคะพื้นบ้านของเราค่ะนะคะนัวมากอร่อยมากค่ะนี่ก็จะเป็นอาหารโปรดที่โปรดของท่านทั้งสองค่ะก็เลยว่าอ้าว นะคะทำไปค่ะนะคะเราก็ได้กินด้วย อ่าแล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะกับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะกับการรับประทานอาหารนะคะตะไคร้ค่ะนะคะแล้วก็ นี่แหละนะคะ เจียวใส่ค่ะโรยหน้านะคะปรุงรสก็แบบธรรมดาค่ะก็หมูทอดบ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะกับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะมีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านแล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะกับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะกับการรับประทานอาหารนะคะทอดทั่วไปแต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบ้าแล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะไข่ต้มคนละฟองค่ะนะคะกับเที่ยงนี้กับบ่ายวันนี้ค่ะนะคะกับการรับประทานอาหารนะคะทอดทั่วไปแต่นี่ก็คือเป็นยำด้วยค่ะ พอบาวันหยุดนะคะของครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากัน ขอของลูกชายค่ะนะคะ คือหมูทอดสมุนไพรค่ะนะคะสามเกลอค่ะ ใบมะกรูดกะเพราบอกว่าขาดอะไร ขาดอะไร <laughs> เออลืมเติมค่ะนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ไปจ้านะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทนี้แหละค่ะนะถูกอกถูกใจค่ะนะคะ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็จะชอบทานแบบอาหารแบบหาได้เองจากธรรมชาติก็เป็นน้ำพริก ถ้วยโปรดของเราประจำค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักกับผักกับนี้ก็เป็นผักสวนครัวข้างบ้านอร่อยมากค่ะ แกงรวมหรือแกงเรียงเนาะนะคะ พื้นบ้านของเราค่ะนะคะ นัวมากอร่อยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารโปรดค่ะนะคะ ก็นี่แหละนะคะ มีชาวบ้านค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะนะคะ ก็จะหาได้จากการคุณค่ากับการรับชมค่ะบ่ายวันนี้กับวันหยุดของเราอีกวันค่ะนะคะ กับการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่กับครอบครัวค่ะนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ไปช้อนมา